ขาวดีข่าวเด่นประจำสัปดาห์นี้ยกให้กับข่าวรัฐมนตรีแรงงานไทยบินไปเซ็น mou จัดส่งแรงงานไปทำงานประเทศซาอุดีอาระเบียรครับเมื่อปลาเดือนมการาคมปี2565ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางเยือนซาอุดีอาระเบียรพร้อมกับข่าวดีซาอุต้องการแรงงาน8ล้านตำแหน่งครับ ไม่รอช้าสองเดือนต่อมานายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนำเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานเยี่ยมชมระบบการให้บริการสาธารณสุขของซาอุดิอาระเบียในปารฮัดบินอันเจอรลามานอัลเจอรลาเดลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขซาอุดิอาระเบียให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นแลกเปลี่ยนข้อมูลเทคโนโลยีและนวัตกรรมมุ่งยกระดับการบ,บริการด้านสุขภาพแก่ผู้ประกันตนอย่างรวดเร็วทันสมัยทัดเทียมและทั่วถึงครับ เมื่อเวลาแรงงานมาทำคันที่นี่จะได้ไม่มีปัญหาครับจากนั้นนะครับไฮไลท์นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานร่วมพิธีลงนามข้อตกลงความร่วมมือด้านแรงงานกับนายอมหมัดบิลกุไลมานอัลยอย,ยิฮีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรมนุษย์และพัฒนาสังคมของซาอุดีอาระเบียจำนวนสองฉบับครับ นายสุชาติชมกลิ่นบอกว่าสาระสําคัญของข้อตกลงด้านแรงงานทั้งสองฉบับเป็นการตกลงกระบวนการจัดแรงงานตั้งแต่การจัดหาจนกระทั่งการส่งกลับประเภทศภายใต้ความร่วมมือในด้านการต่อต้านการค้ามนุษย์ปกป้องคุ้มครองสิทธิของนายจ้างและแรงงานรวมไปถึงการประครับใช้กฎร,ระเบียบอย่างเคร่งครัดครับแรงงานที่เราจะส่งมาเนี่ยมันจะต่างกับเมื่อสมัยที่คุณพ่อผมมา เมื่อสมัยเมื่อ30อกว่าปีแล้วเนี่ยมาก็เป็นเหมือนกรรมกรลูกหลานเรามาในาวันนี้ไม่ใช่มาแบบกรรมกรมาในกึ่งทักษะกึ่งฝีมือสวัสดิการดีมากในวันนี้แล้วก็ได้เงินเก็บเงินได้แล้วเราก็เอาองค์ความรู้ที่ได้ไปใช้ในประเทศไทยแก้วประวัติศาสตร์สําคัญที่จะทําให้แรงงานไทยเดินทางไปทํางานในประเทศซาอุดิอาระเบียอย่างถูกต้องตามกฎหมายได้เริ่มขึ้นแล้วครับถามแรงต่อแรง โครงการก่อสร้างคอนโดเดอะไฮเดรอริเทดทองหล่อหน้าถนนสุขุมวิทระหว่างซอยสุขุมวิท59และสุขุมวิท61นะครับโดยพับเพอร์พีเฟคก่อสร้างได้ประมาณ20ชันแล้วสัปดาห์ก่อนนะครับฝนทลม่มลมกับโชกแแรงเหล็กนั่งร้านอุปกรณ์ก่อสร้างปลิวตกใส่ข้างบ้านกระจกแตกฝ้าไปดานหลังคาเปิดล่าสุดนะครับเจ้าของบ้านฝากขอบคุณมาช่างมาซ่อมให้แล้ว แต่ก็ขอร้องพายุฤดูร้อนอยังอีกนานมันตรวจตราโครงสร้างก่อสร้างด้วยนะครับเจ้านายปูนปูน